อุ้ยนี่กันโดนอุ้ยดู สองตัวติดเลย ไซส์ไม่เล็กด้วยครับทุกคน อุ้ยอุ้ยโดนอีกโดนอีกนี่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  อุ้ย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  เนี่ยเนี่ยปากใหญ่อีกแล้ว ปากใหญ่อีกแล้วทุกคนอุ้ย ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานๆนะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะครับกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินนะ เมื่อกี้เนี่ยขี่เรือมาเห็นแล้วครับตับนี้มีโดนนี่ มา ไปครับไปกูเบ็ดกัน บรรยากาศสวยจริงๆนะครับนี่น้ำใสแจ๋วเลย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนี่นี่นี่ตานี้ครับ ตานี้ตานี้ตานี้ นี่ อุ้ยนี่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  โอ้ย ไซส์ไม่เล็กด้วยครับทุกคน นี่ โอ้ยกดใจกดใจ จ้วงซะก่อนครับเอา แม่ เริ่มต้นด้วยปลากดไซส์โตเลยครับทุกคน อือหือ นี่ นี่ครับ อู้ยอย่างนี้เรียกไซส์ใหญ่นะ แม่ อ่า บวกกันแบบสวยงามแล้วครับหนึ่งนี่ เห็นดำๆไหมครับนะ ติดอยู่ตรงหัวหลักเลยนะ ปลาอะไรครับ อุ้ยดำๆไม่ช่อนก็กระสงนะครับนะ โดนโดนโดน เอา ถ้า ตับไหนที่ เราเกี่ยวเบ็ดผูกใกล้ๆกับฝั่งใกล้ๆกับตลิ่งอ่ะ จะมีโอกาสติดปลากระสงนะตัวนี้เป็นกระสงครับกระสงกับช่อนน่ะจะกินถ้าเบ็ดใกล้ตลิ่งแต่ถ้าเบ็ดแบบอยู่กลางๆอ่ะจะเป็นพวกปลากดปลากายครับ วิธีการราวเบ็ดคือช่างเด็ดจะวางทั้งใกล้ตลิ่งแล้วก็วางกลาง อ่างด้วย มีโอกาสได้หลายๆปลาครับผม เดี๋ยวไปดูตับต่อๆไปครับ ครั้งก่อน อ่าเบ็ดสายนี้เนี่ยได้ชะโดใหญ่ไปตัวนะครับ สายนี้ผูกเบ็ดชะโดเกี่ยวเหยื่อไว้ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ผูกหลายตา มาวันนี้ครับหน่อยเห็นไหม สายตึงๆอ่ะ ไม่รู้ว่า เป็นปลาเหยื่อหรือว่าเป็นปลา ที่กัดเหยื่อแล้วนะครับจะเป็นชะโดหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย สายมันจะ ตึงๆหน่อยนะนะยังไม่ดิ้นนะครับเลยไม่รู้ว่าปลาอะไร เตรียมสวิงไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยโดนอีกโดนอีกนี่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  แม่ ตอนแรกไม่ดิ้นคิดว่าเป็นปลาเหยื่อ หุย อือหือ ชะโดชะโดใหญ่อีกแล้วทุกคน อุ้ย นี่ อุ้ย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  อุ้ย โอ้ยตัวเบลอเลยครับ แม่ เอา อืม เดี๋ยวเดี๋ยว จับแล้วตัวนี้เดี๋ยวขอยกขึ้นเรือเลยครับ ฮึบอุ้ยปับไว้โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืม อืม นี่ โอ้โหทุกคน โดนของใหญ่กันอีกแล้วครับ ไซส์น่าจะสามบวกอาจจะแตะสี่ครับตัวนี้ โอ้ยังเด็ดเลย อ่ะ ปลาชะโดใหญ่ก็ได้ปลากดก็ได้กระสงก็ได้นะวันนี้ได้สามปลาแล้วนะทุกคน แม่ไปดูกันต่อครับ มันดูสายนี้นะ นี่ โอ้โห เบ็ดหักเลย แม่หลุดไปครับ อือหือเสียดายเสียดาย แต่ว่าข้างหน้าเหมือนจะมีติดนะ นี่ แม่ ไอตัวนี้เป็น ลูกปลานิลนะครับเอามาทำเหยื่อตัวนี้ไม่ใช่ปลาติดนะ <laughs> ปลาเหยื่อยังอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นดิ้นข้างหน้านะ อู้นี่กันโดนอุ้ยดู สองตัวติดเลย นี่เห็นไหมทุกคนอุ้ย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  อุ้ย เด็ดแล้วเด็ดแล้วนี่ สองตัวสีสวยเลยครับอุ้ย แม่เสียดายที่เบ็ดหักแต่ก็ยังได้ปลานะทุกคน ทีละตัวทีละตัว นี่ มันเป็นเบ็ดปลากดครับ ปลากด ปลากระสงปลาช่อนอ่ะเบ็ดมันจะเล็กหน่อย ก็ถ้ามีปลาใหญ่ๆติดกา หักจากแบบนี้ครับเพราะว่า ถ้าเป็นปลาเล็กๆไซส์อย่างเงี้ยไม่น่าหักครับ น่าจะต้องมีไซส์ใหญ่อะครับทุกคน มา โดนกันมาอีกสองนี่ เออเริ่มหมานครับเริ่มหมาน โดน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 ตับนี้โดน อุ้ยโดนอีกหนึ่งตัวครับ แม่วันนี้กดตัวสวยๆจริงๆทุกคน อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวตัวนี้ยกขึ้นเรือเลยครับ อ่ะ ปึ๊บปาบนี่ ปาบนี่ นี่ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ติดอยู่หัวตับเลยนี่ ฮู้ฮู้ฮู้ เนี่ย อือหือ แม่หมานปรากฏสุดๆครับวันนี้นี่ โอ้ เอา โดนกันรัวๆแล้วครับทุกคน บวกอีกหนึ่ง ต่อด้วยตับนี้ครับนี่เห็นไหม วิ่งไวๆอยู่ใต้เรือเนี่ยโดนแล้วทุกคน อุ้ย โอ้โหวันนี้โดน เป็นวันแห่งปรากฏจริงๆครับนี่โดนอีกแล้วนี่กดนี่ แม่ ตักครับ อืม อุ้ย เนี่ย แล้วแต่ละตัวไม่เล็กนะเนี่ยไซส์งามๆไซส์สวยๆเลยครับ โอ้สุดจริงๆบวกกด ตัวสวยมาอีกหนึ่ง ทุกคนสังเกตที่ตับนี้ครับเห็นไหมเนี่ย ตานี้เนี่ย ได้ลุ้นปลาใหญ่อีกแล้วนะเพราะว่าสายเนี่ย มันตกท้องช้างอยู่เนี่ย เฮ้ย จะเป็นไอ้กายใหญ่อีกหรือเปล่าครับผมมาลุ้นด้วยกัน เห็นไหม สังเกตนะลักษณะของสายหลักอ่ะมันจะ ถูกถ่วงให้มัน เป็นท้องช้างอ่ะเนี่ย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 ปากใหญ่อีกแล้ว ปากใหญ่อีกแล้วทุกคนอุ้ย ถ้า ปากใหญ่ๆอ้าบอๆแบบนี้เนี่ย น่าจะเรียบร้อยครับ อุ้ย จริงของจริงเนี่ย โอ้โหย แม่เจ้าดูไซส์โอ้โหย แม่วันนี้ได้กันหลากหลายปลานะ ไอ้กายใหญ่ก็โดนมาอีกหนึ่งทุกคน โอ้ยโคตรเด็ดครับ แล้วมาดูปลาทั้งหมดของคลิปนี้ที่เราได้นะครับนี่ ปรากฏได้กันเยอะครับผม ปลากายหนึ่งตัวชะโดใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็มี ไอ้ตัวนี้ก็เรียกปลากระสงนะ ได้มาหนึ่งตัวครับเนี่ย ปลากระสงอ่างเก็บน้ำอ่า ปรากฏก็ไซส์งามๆนะเนี่ยปรากฏครับ นี่แล้วก็ ไอ้ที่ได้อีกตัวใหญ่ก็คือ ชะโดเนี่ยครับเนี่ย ไม่ ใหญ่ดีจริงๆทุกคน แล้วก็พระเอกของเราเนี่ยช่างเลดยังชอบนะครับปลากายเนี่ย อือหือ ดูทุกคน ที่เที่ยวหาเหยื่อปลากระดีมาเกี่ยวเนี่ยก็เพื่ออยากจะลุ้นปลากายเนี่ยครับ <laughs> คลิปนี้โดนกันแบบอลังการนะครับกับการกู้เบ็ดราวอ่างเก็บน้ำนะ เท่านี้ก็ได้ พอแบ่งกินเป็นกับข้าวหลายมื้อครับแบ่งขายสร้างรายได้ก็ยังได้นะทุกคน